สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK นะคะ มาแนะนำรถเก๋งหลักหมื่นให้ชมกันนะคะ ถ้าถูกใจก็สามารถติดต่อกับผู้ขายผ่านช่องทางการติดต่อใต้คลิปกันได้ แต่อย่างไรแนะนำให้นัดไปดูรถด้วยตนเองนะคะ ดีที่สุดค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็น Chevrolet Sonic 1.4 LT ปี 13 เกียร์ auto นะคะ เก๋ง 5 ประตูทรงหล่อๆค่ะ เก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมขับกลับบ้านได้เลยนะคะ เติมน้ำมันก็กลับได้แล้วค่ะทุกท่าน ราคาค่าตัวน้องคันนี้นะคะ 79,000 บาทค่ะ เครื่องดีเดินนิ่งเรียบไม่ดันไม่กวนช่วงล่างแน่นๆ ขับดีเกียร์เข้าครบทุกเกียร์ แอร์เย็นสีสันดูได้นะคะ 79,000 บาทค่ะ ผู้ขายรับประกันการโอนเล่มพร้อมโอนนะคะ พิกัดนัดดูรถได้แถวรังสิตเลียบคลอง 2 บงกช 33 ค่ะ ช่องทางการติดต่อใต้คลิปนะคะ ต้องเน้นติดต่อเองนะคะ เพราะแอดไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแนะนำให้รับชมเบื้องต้นกันเท่านั้นเองนะคะ ในวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องกันด้วย ต้องการลงโฆษณาส่งข้อมูลมาได้ตลอดเลยนะคะ ผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิป ทางช่องยินดีให้บริการนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ